สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปิ่นก็จะมาเอาใจทาสน้องแมวเหมียวกันบ้างนะคะ ในบ้านไหนบ้างที่พบปัญหาต่างๆ เหล่านี้บ้าง อย่างเช่น น้องแมวของเรานะคะ กินน้ำน้อยนะคะ ไม่ค่อยจะกินน้ำเลย บางทีเวลาเข้ากระบะทรายนะคะ ก็คือกลิ่นตลบอบอวนไม่พอนะคะทรายที่ติดออกมาตามเท้าเขานะคะ ก็คือเกลื่อนกลาดเต็มบ้านไปหมดนะคะ ถัดมาก็เป็นเรื่องที่เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ บางทีกลับบ้านดึกนะคะรถติดบ้างอะไรบ้างค่ะ แล้วน้องแมวเขาก็หิวนะคะ ไม่มีใครเทข้าวให้เลยเราก็เป็นห่วงอยากให้แมวกินข้าวนะคะ ปัญหาต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะหมดไปถ้าทุกคนดูคลิปนี้ เพราะว่าตัวสินค้าที่ปิ่นจะมารีวิว จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้ แล้ววันนี้นะคะ ปิ่นก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ 3 ไอเทมอัจฉริยะนะคะ จากแบรนด์ Notty HYKI Thailand นะคะ ที่จะมาช่วยให้ทาสแมวอย่างเรานะคะ สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1. ห้องน้ำแมวระบบปิดนะคะ ที่มีที่กั้นทรายนะคะ ช่วยให้ทรายไม่ฟุ้งกระจายที่สำคัญนะคะ ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ อย่างที่ 2 น้ำพุแมวนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นให้น้องแมวนะคะ อยากดื่มน้ำและน้องแมวของเราก็จะมีน้ำสะอาดดื่มตลอดทั้งวัน และ 3 นะคะ เครื่องให้อาหารแมวอัตโนมัตินะคะ ที่จะช่วยให้น้องแมวของเรานะคะ มีข้าวกินไม่หิวอีกต่อไปนะคะ และทุกชิ้นนะคะ ปิ่นลองใช้จริงมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าสะดวกมากขึ้นที่สำคัญนะคะ น้องแมวเขามีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้บ้านสะอาดน้องแมวมีความสุขนะคะ ก็ไปรับชมคลิปรีวิวเต็มๆกันได้เลย
มาเริ่มกันที่ห้องน้ำแมวอัตโนมัติกันก่อนเลยนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะก็จะเหมือนยานอวกาศน้อยๆนะคะ น่ารักมาก สีที่ใช้นะคะทำให้ดูมินิมอลนะคะ เข้ากับบ้านสุดๆ ขนาดภายนอกของเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ 571 คูณ 584 คูณ 531 นะคะ น้ำหนักของเขานะคะจะอยู่ที่ 10.4 กิโลกรัมค่ะ และเขานะคะก็จะมีแผ่นรองทรายมาให้เราด้วยนะคะ อันนี้คือดีมาก ทรายนะคะ ที่ติดอยู่กับเท้าน้องแมวก็จะมาติดรวมกันตรงนี้นะคะ เททิ้งสะดวกด้วยค่ะ ตัวแผ่นรองทรายนะคะเขาจะมีรูอยู่ด้านข้างนะคะ พอดีกับขาเครื่องเลยนะคะ พอเราวางลงไปให้พอดีกันนะคะ แผ่นรองทรายก็จะไม่ขยับไปไหนแล้วค่ะ หน้าจอ LED ของเขานะคะ ก็จะมีโหมดมาให้เราเลือกใช้งานนะคะ เป็นตัวโหมดเกลี่ยทรายให้เรียบ โหมดทิ้งทราย โหมดรีเซ็ตแล้วก็โหมดเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ และเมื่อบีบฝาตัวล็อกด้านบนออกนะคะ ก็จะเจอกับตัวถุงบรรจุของเสียนะคะ วิธีการเปลี่ยนก็คือเอาสายรัดถุงออกนะคะ หากต้องการใส่เข้าไปนะคะ ก็ให้เอายางสวมที่ถุงก่อนนะคะ แล้วก็ครอบไปที่ช่องค่ะ วางถุงไปด้านข้างให้เรียบร้อยนะคะ ปิดฝานะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ด้านในนะคะ สามารถบรรจุทรายได้ถึง 6 ลิตรเลยนะคะ และภายในถังก็คือคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะ ไม่มีจุดที่สามารถหนีบน้องแมวได้นะคะ เพราะคำนึงถึงความปลอดภัย 100%เลยค่ะ ตัวทางเข้านะคะ สูงจากพื้นนะคะ 20 เซนติเมตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมวเด็กนะคะ แมวขาสั้นก็เข้าง่ายนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เขายังมีปลอกคอแถมฟรีมาให้เราด้วยนะคะ เป็นเทคโนโลยีปลอกคออัจฉริยะคลื่นสัญญาณปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายกับน้องแมวนะคะ แล้วก็สามารถแยกแยะน้องแมวได้นะคะ แม้ว่าน้ำหนักจะเท่ากันค่ะ เขาจะแจ้งเตือนนะคะ ดูประวัติความผิดปกติของการเข้าห้องน้ำแมวนะคะ ผ่านแอปบนมือถือ แจ้งเตือนนะคะ เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนถุงขยะแล้วก็เติมทรายนะคะ เขาจะมีถุงขยะขนาด 50 คูณ 50 เซนติเมตรมาให้เราด้วยนะคะ สะดวกครบทุกอย่างจริงๆค่ะ และชิ้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องให้อาหารอัตโนมัติสีขาวที่มีดีไซน์สุดมินิมอล จุอาหารได้มากถึง 3.2 ลิตร มีนวัตกรรมช่องจ่ายอาหารแบบ 6 กริด ปริมาณอาหารที่คงที่แม่นยำไม่ตกค้าง และตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ไฟแสดงสถานะนะคะ ฝาปิดนะคะก็จะมียางซีลรอบด้านนะคะเขาจุอาหารได้มากถึง 3.2 ลิตรเลยนะคะ ฝาปิดนะคะ ปิดสนิทนะคะ ไม่มีช่องโหว่ให้มดหรือลมเข้าแน่นอนค่ะ ตัววัสดุนะคะ food grade นะคะ ปลอดภัยช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยค่ะเขามีระบบตรวจจับแบบ 360 องศานะคะ ตรวจเจอแม้ว่าน้องแมวจะทานอาหารอยู่ด้านข้างนะคะ การตั้งค่าทางไกลนะคะ ผ่านแอปก็ใช้งานง่ายนะคะ เขาจะแจ้งเตือนดูประวัติความผิดปกติเกี่ยวกับการกินอาหารของน้องแมวผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ แจ้งเตือนเมื่ออาหารหมด แจ้งเตือนเมื่ออาหารล้นชามนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเวลาไหนนะคะ ก็สามารถดูพฤติกรรมการกินอาหารของน้องแมวได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ น้ำพุแมวสีขาวสุดมินิมอลอันนี้นะคะ เขามีโหมดการทำงาน 2 โหมดนะคะ ก็คือโหมดน้ำไหลตลอดนะคะ แล้วก็น้ำไหลทุก 5 นาที ช่วยกระตุ้นให้น้องแมวของเรานะคะ อยากดื่มน้ำมากขึ้นค่ะ และมาพร้อมกับระบบนะคะฆ่าเชื้อด้วยแสง UVA และ UVC นะคะทำงานอัตโนมัตินะคะ ทุก 24 ชั่วโมงค่ะ มีปุ่มฟังก์ชันด้านหลังนะคะ กด 1 ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเครื่องค่ะ ตัวเครื่องนะคะสามารถจุน้ำได้ถึง 1.7 ลิตรนะคะ มีระบบป้องกันนะคะ ปั๊มน้ำเครื่องจะหยุดทำงานนะคะ เมื่อน้ำเหลือน้อย และเรานะคะก็ควรเติมน้ำนะคะ ไม่เกินจุดแม็กนะคะ ไม่งั้นน้ำนะคะก็จะล้นออกมาได้ค่ะเขาถอดล้างง่ายนะคะ แนะนำนะคะ เวลาที่วางกลับไปนะคะ ให้วางตรงกับจุด 3 จุดนี้นะคะ และตัวเครื่องเขานะคะ ก็จะมีระบบกรองแบบ 4 ชั้นนะคะ น้ำไหลหมุนเวียนตลอดเวลานะคะทำให้น้องแมวของเรานะคะ มีน้ำที่สะอาดดื่มแน่นอนค่ะ ปิ่นบอกเลยนะคะ ว่าทั้งตัวห้องน้ำแมวอัตโนมัติเครื่องให้อาหารแมวแล้วก็น้ำพุแมวนะคะ ทั้ง 3 ชิ้นนี้ช่วยให้การเลี้ยงแมวของเรานะคะ ง่ายขึ้นเยอะมากนะคะ ไม่ต้องมาคอยเก็บทรายเติมอาหารหรือว่าล้างชามน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างควบคุมผ่านแอปได้หมดนะคะ แถมยังช่วยให้แมวของเรานะคะ มีสุขอนามัยที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ตัวปลอกคอของเขานะคะ ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ทุกชิ้น นี่แหละค่ะก็คือเทคโนโลยีที่เจ้าของเหมียวต้องมี
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 3 ไอเทมจาก Notty HYKI Thailand นะคะ ปิ่นหวังว่าถูกใจทุกคนนะคะ และชิ้นแรกนะคะที่ปิ่นชอบเลยก็จะเป็นตัวห้องน้ำแมวอัตโนมัตินะคะ ก็คือเขามีขนาดที่กว้างนะคะ น้องแมวของเราเข้าไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ที่สำคัญเลยคือเก็บกลิ่นได้ดีม มากๆนะคะ และชิ้นที่2นะคะก็จะเป็นตัวน้ำพุแมวอัตโนมัติอันนี้นะคะ ก็คือเป็นของโปรดน้องอาเมะเลย ช่วยให้แมวของเรานะคะ ดื่มน้ำได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำที่ดื่มก็เป็นน้ำสะอาดด้วยนะคะ ชิ้นถัดมาชิ้นที่3นะคะก็จะเป็นชิ้นโปรดของน้องอาเฉิงเลยนะคะ ก็คือเครื่องให้อาหารแมวอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ เราก็สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันให้อาหารน้องแมวได้โดยตรงเลยนะคะ
แม่แม่รู้ยัง ซื้อทั้งเซ็ต3อย่างพร้อมกันนะ เหลือ 11,900 บาทเท่านั้น ถ้าซื้อแยกนะ ห้องน้ำอย่างเดียวก็ 8,590 แล้ว น้ำพุอีก 1,950 เครื่องให้อาหารอีก 2,390 บาทนะแม่ ซื้อทั้งเซ็ตคุ้มกว่าแน่นอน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 
หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ปิ่นจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือใครนะคะอยากจะช็อปง่ายๆนะคะ ก็กดผ่านตะกร้าสินค้าใน YouTube นี้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ วันนี้ปิ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย